มาดูแหนแดงสามวันกันนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ประมาณสามวันครับมาดูสูตรนี้กันนะครับว่า ได้ผล เกินคาดขนาดไหนนะครับ สามวันนะครับ มีล้อยางอีกประมาณ สี่ห้าล้อนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ผ้ายาง เดี๋ยวอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ จะขยายพันธุ์ต่อนะครับ พร้อมขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะครับในส่วนนี้ เร็วมากนะครับ ดูรากเขานะครับ รากของเขายาวมากนะครับ บ่งบอกถึง อาหาร ที่ผสมลงไป ได้กินแบบพอเหมาะและเหมาะสม มัน ถ้าเกิดว่าเราให้ปุ๋ยมันเยอะเกินไป เขาก็จะตายได้นะครับเหมือนกับ แอมโมเนียจากมูลวัวตัวนี้มัน มันมากเกินไปนะครับมันทำให้น้ำเค็มด้วยนะครับ แต่ผมได้เจือจางลงไปผมใช้แค่ มูลวัวประมาณสองขันน้ำนะครับใส่ลงไปจากคลิปที่แล้วนะครับไปเปิดย้อนกลับไปดูได้นะครับผม อันนี้ระยะแค่สามวันนะครับ คือแน่นมากนะครับตอนนี้ อันนั้นคือ ชุดแรกที่ผมเพาะพันธุ์ไว้นะครับและผมขยายมาไว้ในส่วนของล้อยางในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีอีกที่กำลังทำไว้ ไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับอาจจะขยายเป็นบ่อใหญ่ ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มีประโยชน์เยอะมากมายเลย และเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูต่อนะครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณมากครับผม